อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ รูปทรงโลโก้อัปมงคลตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ วิธีดูนะครับของอาจารย์ก็คือ การวิเคราะห์ตามหลักเบญจธาตุ5ธาตุตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ว่ารูปทรงของ โลโก้ของท่านนั้น มีลักษณะเป็นอัปมงคลหรือเป็นมงคลอย่างไรนะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือ ถ้าโลโก้ของท่านมีลักษณะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ อยู่ด้านในวงกลมนะครับ ลักษณะนี้ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาจะบอกว่า รูปทรงวงกลมเป็นธาตุทองนะครับ รูปทรงสามเหลี่ยม เป็นธาตุไฟ ซึ่งได้พิฆาตกันนะครับ ระหว่างสองธาตุนี้ เมื่อธาตุพิฆาตกันก็จะเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับ ซึ่ง เป็นหลักของเบญจธาตุ5ธาตุฮวงจุ้ยนะครับ ก็ท่านใดที่มีโลโก้ลักษณะนี้ก็ควรระวังนะครับ ธาตุไฟปะทะธาตุทองนะครับ ธาตุไฟอยู่ตรงกลางนะครับ จะทำให้ ท่านที่ประกอบอาชีพนะครับ เกี่ยวกับโลหะ เกี่ยวกับงานฝีมือนะครับ ความเชี่ยวชาญ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ครีเอทีฟต่างๆนะครับ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงโลโก้บริษัทของท่านครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านใดอยากสนใจในการตรวจโลโก้ฟรีเบื้องต้นนะครับ ให้อาจารย์มาช่วยวิเคราะห์นะครับ ก็สามารถส่ง ทักมาที่ LINE ID อาจารย์ได้นะครับ LINE ID นะครับ พิมพ์ @logo 888 นะครับ เข้ามา บอกว่าขอตรวจโลโก้ฟรีเบื้องต้นนะครับ ก็อาจารย์จะขออนุญาตอัดเป็นคลิป ลงในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านที่สนใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ